เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกผลไม้เสียหลักลงข้างทางชนกับต้นไม้ทำให้เสียชีวิตค่ะ เมื่อเวลา 2:20 น.วันที่ 4 กันยายน 2564 ร้อยตำรวจเอกรัชนกบุญนำ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหัวหิน ได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยตำรวจทางหลวงหัวหิน มีอุบัติเหตุรถบรรทุกลงข้างทางชนต้นไม้ มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ที่บริเวณเส้นทางบายพาสชะอำปราณบุรี หลักกิโลเมตรที่ 36 800 ขาขึ้นเหนือจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถาน และเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยตำรวจทางหลวงหัวหิน ที่เกิดเหตุพบรถบรรทุก 6 ล้อยี่ห้ออีซูซุหมายเลขทะเบียน 706928 จังหวัดกาญจนบุรี บรรทุกผลไม้มาเต็มคัน สภาพด้านหน้าพังยับเยิน และบริเวณด้านหน้าฝั่งคนขับพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย ทราบชื่อต่อมาคือนายสงกรานต์บุญมีอายุ 40 ปี สภาพถูกอัดก๊อปปี้อยู่ด้านหน้า เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างหัวหินธรรมสถาน ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างในการงัดและนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากตัวรถ จากการสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเห็นรถ6ล้อคันดังกล่าวขับมาตามปกติ พอถึงบริเวณที่เกิดเหตุ สังเกตเห็นรถคันเกิดเหตุหักหลบรถคันข้างหน้าลงข้างทางชนต้นไม้ จึงทำให้คนขับรถ6ล้อเสียชีวิต อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างตรวจสอบหาข้อมูลการเกิดเหตุในครั้งนี้ต่อไป